สวัสดีครับ ผมเบสพอยต์วันนี้เบสจะพาชมรถ FatBoy ปี 2025 คันนี้จะเป็นสี two-tone นะครับ Whiskey Fire แล้วก็สีดำ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับ คันนี้จะเป็น FatBoy ปี 2025 นะครับ จะเป็นสี two-tone Whiskey Fire แล้วก็สีดำครับ ตัวถังน้ำมันเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ 117 cubic นะครับ เป็นเครื่อง Milwaukee 8 ตัว custom กรองอากาศก็จะเป็นกรองสีโครมครับ ขนาดเครื่องยนต์ 1,923 ซีซีครับผม ท่อก็จะเป็นท่อสีโครม เครื่องสีโครมครับ ตัวโลโก้ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ครับ ออกแบบใหม่ พักเท้าเขาจะเป็นพักเท้าแบบ floorboard นะครับ นั่งสบายมากๆรถปี 2025 นะครับ ตัวมือเบรกจะสามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้ใช้งานง่ายมากๆ ส่วนไฟหน้าครับยังคงเป็นไฟหน้า LED นะครับ แล้วก็จะมีตัวฝาครอบด้านหน้ามาให้ตัวครอบโช้คนะครับ ตามเอกลักษณ์ของ FatBoy มาดูไฟเลี้ยวกันครับเนี่ยไฟเลี้ยวจะเป็น lane smoke ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ให้ไฟสีส้ม LED มานี่ครับล้อหน้าก็จะเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ขนาด 18 นิ้ว ด้านหน้ากับด้านหลังเป็นล้อไซส์เท่ากันนะครับผม แต่ว่าขนาดยางหลังจะกว้างกว่านะครับ ระบบการระบายความร้อนยังคงเป็นการระบายความร้อนด้วย oil เหมือนเดิมนะครับ ก็ดูแลง่ายครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลถังน้ำมันนะครับจะขนาด 18.9 ลิตรนะครับ ถ้าเฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองของ FatBoy ปี 2025 จะอยู่ที่ประมาณ 18-19 กิโลลิตรครับผม ถังน้ำมันขนาดนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานระยะทางระยะกลางใกล้แล้วก็ไกลนะครับ ส่วนปุ่ม control นะครับจะเปลี่ยนใหม่เนาะ ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ สามารถสตาร์ทได้โดยการกดเพียงครั้งเดียวดับเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการกดปุ่มหยุด traction control นะครับ ไฟเลี้ยวแล้วก็โหมด เช่นกันของปีรถ 2025 เกือบทุกรุ่นนะครับ จะมีโหมดการขับขี่มาให้อยู่ทั้งหมด 3 โหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดกัน ไอคอนตัวนี้จะเป็นไอคอนโหมดรถนะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นเลนนะครับ ส่วนหน้าปัดก็ยังเป็นหน้าปัดรูปแบบเดิมนะครับ บอกความเร็วเป็นอนาล็อกกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ แล้วก็เพิ่มไอคอนนะครับ พวกระบบ ABS Traction Control นะครับขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นการบอก ขีดระดับน้ำมันในถังนะครับ ตัว นี้นะครับก็จะมีไมล์ trip A trip B น้ำมันในถังนะครับ นาฬิกา วันรอบ แล้วก็ลมยางหน้า ลมยางหลังครับ ที่เพิ่มขึ้นมาให้ใน FatBoy ปี 2025 ส่วนฝั่ง control ด้านซ้ายนะครับ ปุ่ม ไฟสูงที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดดัน ก็จะเป็นไฟสูง ถ้ากดหนึ่งครั้งก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับ แล้วก็ด้าน นี่ครับด้านซ้ายก็จะมี Cruise Control นะครับ มีปุ่ม Trigger ดู trip A trip B ไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็แตรนะครับผม ปลอกแฮนด์จะเป็นปลอกแฮนด์ที่ออกแบบมาใหม่นะครับ กระชับมือมาก FatBoy ก็จะให้ตัวเบาะ คนขับและผู้โดยสารมาให้เลย พร้อมกับพักเท้าคนซ้อนนะครับ นี่ครับ ฝา Factory ก็จะเป็นฝาสีโครมนะครับ ส่วนฝาเดอร์บี้ก็จะเป็นสีดำนะครับผม ส่วนหัวเทียนก็จะเป็น4หัวเทียนครับ ช่วยในการจุดระเบิดและการเผาไหม้ที่ดีเยี่ยมเหมือนเคยครับผม ข้อสายพานก็เป็นสีโครมนะครับ ตัวโช้คของ FatBoy เป็นโช้ค เดี่ยวนะครับ อยู่ด้านใน แล้วก็ คันนี้ FatBoy ปี 25 เวลาปรับโช้คต้องปรับโดยการเปิดใต้เบาะนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการปรับ preload โช้คด้านใต้ ส่วนไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟ LED แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่รวมกันเลย นะครับ จุดเด่นของ FatBoy ก็อย่างที่รู้กันครับ จะได้ยางหลังขนาด 240 มาเลย หน้ายางกว้างมาก นะครับ ล้อหลังก็จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วครับ เป็นล้ออลูมิเนียม นี่ครับ ท่อไอเสียเป็น 2 ออก 2 ครับ ระบบเกียร์จะเป็นระบบเกียร์แบบ 6 speed นะครับผม โดยกำลังเครื่องตัวบล็อกเครื่องใหม่นี้ครับที่เป็น Milwaukee Custom ก็จะให้อัตราเร่งในรอบต่ำมานะครับ แรง torque แรงบิดนะครับจะดีขึ้นมากๆนะครับ ราคาเริ่มต้นของ FatBoy ปี 2025 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,272,000 บาท ส่วนสีจะมีให้เลือก 4 สีนะครับ จะมีสีดำ สีเทา สีน้ำเงิน แล้วก็จะเป็นสีนี้เลยครับ สี Two-Tone สี Whiskey Fire แล้วก็ Vivid Black ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเบสจะลองสตาร์ทให้ฟังเสียงดูนะครับ กดครั้งเดียวเลยครับ FatBoy ถือว่าเป็นรถที่เป็นเอกลักษณ์ของ Harley-Davidson ครับ เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก เดินทางระยะกลางนะครับ แล้วก็ ระยะไกลก็เดินทางได้นะครับ แต่อาจจะรับลมเยอะกว่ารถทัวริงและก็รถ ในตระกูล Softail บางประเภทนะครับ ถ้าใครต้องการรถไปแต่งแนว bobber FatBoy ถือว่าตอบโจทย์สุดๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมฝากกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของพี่ๆ สวัสดีครับ